สวัสดีวันนี้เราจะมาเล่น แบบ เอ่ออะไรนะเครื่องบินเดลต้าอะไรก็ไม่รู้ไปลุยเย้ โอเค ที่จริงอันนี้เล่นมานานแล้วนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเงินรายวัน เห็นไหม เงินรายวันเนี่ยเห็นไหม เออ นะ ก็แค่แบบ ไปกัน กดตรงนี้แล้วก็ ย้ายที่มาตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเลือกอันนี้ ไม่เอาเครื่องบินเอาเครื่องบินรัสเซียดีกว่า เอาเลย
Переведи в набор.
โอ้ภาษารัสเซีย โอเค เอ่อ ย้ายที่มาตรงนี้ก่อน โอเคเริ่มละ ขอเปิดอาวุธก่อน โอเค เครื่องบินรัสเซีย ดูกันว่าเราจะได้กี่อันนะ ปรับเพิ่มลดน้ำหนักเสียงหน่อย เฮ้ยเกือบโดนยิง ไปไปไป ยังไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอรีเซ็ตก่อน ยังไม่ถึงไหนโดนยิงแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนสนามก่อน จะได้โดนยิงยากๆหน่อย อ่ะแป๊บนึงนะ โอเค ได้แล้วเดี๋ยวทุกคนขอปรับระดับเก้าอี้ก่อน โอเค มาแล้ว อ่ะ ไปกันดีกว่าภาพมันจะกระตุกหน่อย ใช้ข้อมูลในโทรศัพท์เยอะเกินไป โอ้ยคราวนี้ที่เราซื้อมา มันจะเป็นภาษารัสเซีย
Переведи в набор.
แล้วก็กดเข้าไปกดกดสิ เออ โอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเคนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเค โอเค ยาว โอ้ยเครื่องแหลกเครื่องแหลก เฮ้ย ดีนะเนี่ยที่โทรศัพท์ซื้อมาใหม่ คือโอเคปรับแรงต้าน เก็บล้อ โอเค ดีโค้งอีกนิดนึง จูนสูงขึ้นอีกนิดนึง หาเป้าหมาย มีระยะไกลกับระยะสั้น ใช้ เออ เออ ล็อกเป้าหมายแล้วยิงได้ โอเค ยิงแล้ว เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะยิงเป็นปืนกล โอเค ตอนนี้ผมจะยิงเป็นปืนกลนะ ฮึบ แล้วก็เลี้ยวอีกนิดนึง แล้วก็ ยิงขับไล่มัน โอ้โห เกมนี้มันสมจริงอ่ะ คือแบบให้เรายิงเองอ่ะ สามารถติดอาวุธได้ด้วย อันนี้ระยะสั้น อันนี้ระยะไกล เดี๋ยวยิงอีกที เดี๋ยวจะเปลี่ยน
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
เอา เอาอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
ภาษารัสเซียฟังไม่ ออก
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
เฮ้ย เครื่องแหลกตอนนี้ ตอนนี้ผมเครื่องแหลกแล้ว โอ้โห อุ้ย เลี้ยวมาอีกนิดนึง เลี้ยวมาอีกนิดนึง เจอแล้วตัวล็อกเป้าหมายด้วยนะ เสียงตื้อๆเนี่ย ยิงไปหมดแม็กเลย เอ้า สอยเป็นเม็ดมะม่วง เดี๋ยวจะ landing ละ แต่ landing ได้สวยไหม เดี๋ยวเลี้ยวหน่อย ใครขี่เครื่องบินไม่เป็นไม่รู้ด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้สอน ต้องมีประสบการณ์ขี่เครื่องบินมาก่อน แบบนี้เนี่ยคือแบบที่ขี่ บางคนขับเครื่องบินไม่เป็น เขาไม่เคยเล่น แต่ผมเคยลองเปิดใจเล่น ตอนที่ผมยังอยู่ปสอง ผมเคยเปิดใจ เล่นมัน
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки.
โอ้โห
Предельная перегрузка. Предельный угол атаки.
เฮ้ย
Предельная перегрузка.
โดนดึงดูด
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка. Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
เฮ้ยโดนดึงดูด ต้อง landing เข้าสนามด้วย เหลือสี่ลูกตาลวดเหลือสี่ลูก โอเคเหลือสี่ลูก ระยะสั้น โอเค ความเร็วนิดนึงไม่ใช่ไม่ใช่ landing เฮ้ยเฮ้ยโดนยิง เฮ้ยโดนยิง เดินรถรัสเซียโดนยิง หืมหืม เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นเรืออีกอันหนึ่งดีกว่าเป็นของสหรัฐอเมริกา โอเคไปกันแล้วอู้ โอเค Skibidi Toilet โอ้ โอ้ทารกทำอะไรลงไปเนี่ย ติดอาวุธครบครันเลยเนาะ โอเค ได้มันมาแล้วแล้วก็เลือกเป็นนี้ ก่อนนะแล้วก็เป็นอะไรนะ cross อ่ะ โอเค มาจอดเลยตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ผมใช้ขีดสูงสุด เหยียบให้มิด อันนี้ผมใช้แรงยกนะเนี่ย เอ้ยเอ้ย จรวด เทพีเสรีภาพ โอ้โอ้ เล่นในคอมไม่ได้เพราะว่าไม่เก่ง ที่จริง โอ้โห โอเค ได้แล้วมันเป็นเครื่องบินที่นิยมในการใช้ของสหรัฐอเมริกา นั่นไงสหรัฐอเมริกาอ้าว ตอนนี้เพื่อนผมเข้ามาแล้วนะ ชื่ออะไรดูคนชื่ออะไรดูได้เลย โอ้ยเพื่อนผมมาด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย landing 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 ผมจะ landing นะ landing โอเค แล้วก็ผมก็จะเป็นแบบ
โอ้ยหนาวอ่ะ
โอเค
ปิดแอร์ได้แล้วพอพอพอหนาว ห้องนี้มันใหญ่แอร์มันใหญ่
โอเคเราทำความเปลี่ยนที่ก่อน เมื่อกี้แม่ผมไปทำอะไรมาก็ไม่รู้นะ ให้ผมไปเอาโทรศัพท์มาดิ เออ หา เออ โอเค <coughs> โอเค ไม่มีอะไร โอ เค
Переведи в набор. Переведи в набор.
โอเค ตอนนี้ขอพอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเค เย้ บ๊ายบาย